สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำหมูยอเด้งๆค่ะ ทานกับส้มตำหรือว่าจะทำตำหมูยอเผ็ดๆก็อร่อยแซ่บมากเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะนำหมูไปปั่นละเอียดนะคะ จากนั้นเตรียมเครื่องปรุงผงฟูน้ำตาลน้ำมันพืชผงปรุงรสน้ำปลาพริกไทย และที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ทำให้หมูยอของเรามีความเด้งๆหนึบๆนั่นก็คือแป้งมันสำปะหลังค่ะ วันนี้ใช้แป้งมันสำปะหลังตราต้นสนใส่ลงไปสักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะก็เป็นอันใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างนะคะไปนวดให้เข้ากัน ถ้าใครไม่มีเครื่องนวดแบบนี้ใช้มือนวดก็ได้นะคะอ้ออย่าลืมใส่น้ำแข็งไปสัก 3 ถ้วยเล็กๆ ในระหว่างที่นวดหมูด้วยค่ะ นวดไปด้วยเติมน้ำเปล่าไปด้วยนะคะ สลับกันแบบนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะได้หมูเด้งๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ 1 ชั่วโมง ในระหว่างที่รอหมูแช่ในช่องฟรีซนะคะ ก็รีบขับรถไปหาซื้อหัวผักที่จะมาตำแทนมะละกอค่ะ เราไปดูว่าหัวผักอะไรที่ใช้ตำแทนมะละกอได้นะคะ ขอบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขายผักผลไม้ที่มีคุณภาพร้านหนึ่งเลยนะคะ ผักผลไม้จะสดใหม่น่าทานมากเลยค่ะ มีหลากหลายให้เลือกด้วยนะคะองุ่นสีเขียว สีดำ สีแดง ลูกเล็ก ลูกใหญ่ มีเมล็ดหรือว่าไม่มีเมล็ด มีหมดเลยค่ะ ร้านนี้ยังมีลูกอินทผลัมสดมาขายด้วยนะคะ ลูกพรุนสีม่วง ลูกพรุนสีเขียว ลูกพลับ หรือว่าชาวฝรั่งเรียกว่าลูกกากีก็ยังมีขายอีกด้วยค่ะ ลูกฟิกที่ร้านนี้นะคะ ขายกิโลกรัมละประมาณ 300 บาทค่ะ แม้แต่ลูกกระบองเพชรก็มีค่ะ เห็นไหมคะร้านนี้มีผักผลไม้แปลกใหม่ให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย อุ้ยไม่ใช่ค่ะ เมลอนนี้ขายเป็นกิโลกรัมนะคะ กิโลกรัมละประมาณ 45 บาท บักเขียบค่ะพี่น้องคะบักเขียบก็มีขายค่ะ เขาขายกันอยู่ที่ 3 ลูกประมาณ 2 ยูโรนะคะ ส่วนหัวผักสีขาวๆนี้เอาไว้ทานกับส้มตำค่ะ เวลาทานนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมออกจมูกนิดๆค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ เป็นหัวไชเท้าสีม่วงนะคะ เวลาตำก็จะคล้ายๆมะละกอบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าหัวผักสีม่วงนี้นะคะ กลิ่นไม่ฉุนเท่ากับหัวไชเท้าสีขาวค่ะ หมูยอสุกแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ร้อนร้อนร้อน นี่ค่ะ ยายไหมใส่เม็ดพริกไทยด้วยนะคะ 3 ชิ้นค่ะ ส่วน 2 ชิ้นนี้ไม่ได้ใส่เม็ดพริกไทยค่ะสำหรับของอีหลากับไอ้บุญเถิงนะคะ นี่ค่ะ แท่งที่สอง เรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เด้งน่าทานมากเลยค่ะ เด้ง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 นี่เม็ดพริกไทยนะคะ ฮ้อน หิว เห็นเมลอนลูกโตๆน่าทานก็เลยซื้อมา2ลูกค่ะ เมลอนแคนตาลูปก็จะมีรสหวานแล้วก็หอมนะคะ สีสวยมาก กลิ่นหอมๆค่ะ สามารถนำไปปั่นได้เลยนะคะเนี่ย ส่วนนี้จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ แต่ว่ารสชาติจะหวานค่ะ ต้องรอให้เขานิ่มๆนะคะ อันนี้ดำหน่อยนึงนะคะ เราจะตัดออกอย่างนี้ พี่ลาก็อยู่นี่ สิลงบ่ เดี๋ยวจะไปเปิดหน้าต่างให้นะ ไปทางนู้น คาริน มามามา กระโดด กระโดดย้อย โดดย้อย โดดย้อย จะตำใส่หมูยอด้วยนะคะ ส่วนหมูยอจานนี้ก็จะชุบแป้งทอดค่ะ เปลี่ยนใจแล้วค่ะ จะทำเมนูหมูยอชุบเกล็ดขนมปังทอดแทนนะคะ วันนี้คุณปู่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ คุณย่าไปบ้านลูกสาวค่ะ แล้วก็ไปทานอาหารเที่ยงที่นู่นด้วย ก็เลยเอาผลไม้กับหมูยอชุบแป้งทอดมาให้คุณปู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าเที่ยงแล้วกลัวว่าปู่จะหิวนะคะ พอเข้าไปในบ้านคุณปู่ก็นั่งดูทีวีนะคะ ถามว่าทานข้าวหรือยัง ปู่บอกทานมันฝรั่งทอดแล้วค่ะ มันฝรั่งทอดในที่นี้ก็คือชิปนะคะ ที่ชาวฝรั่งเศสเขาเรียกกันนะคะทำอาหารมาให้จะทานตอนนี้ไหม ปู่บอกยังไม่หิว แล้วปู่ก็ยังบอกอีกนะคะว่าช่วยเอาอาหารที่ยายไหมเตรียมไว้ให้เนี่ยเอาไปไว้ในห้องเก็บของได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดแม่ย่ากลับมาแล้วทะเลาะกันกับปู่แม่ย่าจะชอบเอาอาหารไปซ่อนแล้วคุณปู่ก็จะหาไม่เจอแบบนี้นะคะ โอ้ยพี่น้องคะยายไหมบ่มีคำสิเว้ายายไหมก็เลยเอาอาหารไปไว้ตามที่คุณปู่บอกนะคะ แล้วทีนี้คิดไปคิดมายายไหมก็เลยถามคุณปู่อีกครั้งนะคะว่าเอาไปไว้ตรงนั้นจริง ๆ เหรอ กลัวว่าคุณปู่จะลืมก่อนนะคะ อยากให้คุณปู่ทานตอนนี้เลย คุณปู่บอกโอเคโอเคถ้างั้นทานตอนนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ดูสิคะคุณปู่บอกว่าไม่ค่อยหิว ดูเหมือนหิวมากๆเลยนะคะเนี่ย
Non, très bon.
อืม
Oui, c'est le poulet, c'est les protéines, tout ça. Et le melon est délicieux, tu verras le melon.
Le melon très bon, melon très bon.
Oui.
Comme ça. Et on donne, je fais trois doubles. Un pour moi, un pour Bernard Gireux, les doubles des clés.
Très bon.
Oui. Il n'est pas mangé comme ça depuis longtemps.
Ouais. Demain, on ira.
Oui.
Demain.
Demain où?
À côté de Carrefour, peut-être que j'ai un travail, on peut pas venir. On peut te laisser, John, c'est bon, tu manges là, ça va?
C'est bon?
C'est mal.
Mange tranquille, hein?
Oui.
Ouais, t'as le temps, hein.
Tout bouger, pas trop, hein, John? Hein?
Non.
Mais non.
Oui.
Et ta canne, elle est à côté de lui, sa canne, parce qu'elle est trop loin, là.
Je sais pas où j'ai mon téléphone.
เจ้าจ้าปะปีเอาเจ้า
Oui.
เจ้าเจ้า
Allez. Voilà. C'est bon?
Oui.
Allez.
หมูยอชุบเกล็ดขนมปังร้อนๆค่ะ รับประทานกับน้ำจิ้มหวานนะคะ วันนี้มีกระเจี๊ยบลวกแล้วก็แรดิชด้วยค่ะ ส้มตำหมูยอน่าทานมากเลยนะคะ เชิญทุกท่านมารับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
ทานอาหารด้วยกันค่ะ มา แล้วก็มีไข่เจียวด้วยนะคะของอีลามีไก่อบซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ นี่ไหม
Attention à tes dents, hein.
เจ็บฟันค่ะ เพราะว่าไป อีลาดัดฟันนะคะ เมื่อวันก่อนคุณหมอเขาแบบทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ตึงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกเจ็บนะคะ เจ็บมา2 วันแล้วไม่เป็นไงค่อยๆ พี่น้องคะอยากสวยก็ต้องทนนะคะ เวลาอยากสวยก็ต้องทนเอาเด้อบัดเนี่ย พี่น้องคะวันนี้ยังทานขนมจีนนะคะ อร่อย ไหม
Très bon.
อร่อยไหมคะ
Alors, ma cap, Mac.
ก็สิอร่อยค่ะอร่อยแน่จ้ะนี่หอด
Parce que tu t'appelles Maï, on a souvent tendance à dire Maï, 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 tu vois. Mais oui, l'habitude.
พอดีเลย ลืมกากหมูกระเจี๊ยบ ลวกแป๊บเดียวนะคะ ทั้งสันเป็นยางเหนียวตุยๆ ละ แซ่บแซ่บนัว
Très bon.
เมื่อวานคุณปู่ ให้ ticket ม้าแข่งนะคะให้ยายไหมกับไอ้บุญถึงกับพี่หลา4ใบ คุณปู่เป็นคนออกตังค์ให้นะคะแล้วก็ ticket ให้พวกเราเป็นของขวัญนะคะ4ใบ พวกเราถูก2ใบค่ะ ทั้งหมด42ยูโรนะคะเป็นเงินเท่าไหร่ประมาณ 1,600 บาท พูดผิด คุณปู่ให้โชคค่ะ ค่อยๆเคี้ยวลูก น่ะระวังลูกจะไปกัดอะไร
Mais
ไปกินซุปไป เผ็ด
j'ai oublié que j'avais mal, j'ai croqué dans un radis.
ยาไม่กินลูกกินอัน นี่มาแล้วสิต้มเขาให้เอาปะ เมื่อวานต้มซุปให้ ค่อยๆกัด
J'ai envie de manger du radis, mais j'ai mal.
อย่าร้องกากขึ้นมาอีกนะ
Non, j'ai mal.
Si on était quatre, on a perdu.
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ มากมาก
ระวังฟันนะ ต้องไม่ให้โดนตรงนี้เหรอลูก ตรงเหล็กใช่ไหม
มันเจ็บทุกอย่าง
เจ็บทุกอย่างเลยเหรอ 3 วันแล้ว โอ้ย ต้องกินอาหารเด็กหน่อยด้วยเนี่ย มันหายนะ หายเจ็บ
น่าจะหายพรุ่งนี้
จริงเหรอ ทำไมหายจุดพุดจังเลย
มันไม่เจ็บแต่มันเจ็บอีกนิดหน่อย
อ๋อ ดีกว่าเมื่อวานใช่ไหมลูก อาจจะเป็น วันเสาร์ วันเสาร์หายเลย
Demain, je peux manger avec mes copines dehors. พรุ่งนี้หนูกินกับเพื่อนได้ไหม
หลังเลิกเรียนตอนเที่ยงเหรอลูก โอเค ที่ไหนคะ ที่เดิม
Oui. Et du coup, tu viens me chercher à 16h
ที่ไหนคะ
demain.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ่นไหมคะ อุ่นไหม อยู่ข้างในอุ่นไหม น้องค่ะ น้องกาลินเริ่มหนาวแล้วค่ะ เริ่มเข้ามานอนตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้จะอุ่นมาก จี้จะ จี้ชะ นะคะ อุ่นดีบอ อุ่นดีบอ นี่ อันนี้กันลมได้นะคะ กันลมได้ สบายใจเฉิบเลย อิ่มแล้วก็นอน นอนแล้วก็ ตื่นแล้วก็หิว